เล่นเป็น เล่นบอล เล่นบอลกับปานันโยนบอลน่ะ โอ้ย เก่งคือหยังเด้อน่ะ จ๋าถ่ายคลิปแล้วนะนี่นะ จ๋าถ่ายคลิปแล้วนะ นักบอลใหญ่ นักบอลเล่ใหญ่อะ ทำได้ทุกอย่างนะ เห็นว่าอย่างนี้น่ะ โน่นน่ะ ดีดขาด้วยนะ ปานันดีดขาด้วย ดีดขาด้วยนะ ปานันดีดขาด้วยนะ <laughs> เขาโยนแบบนั่นน่ะ เขาโยนแบบนี้นะ ไอ้พี่ซิมการ์ดเล่นกับนักอุ้มน่ะ แบบเขาโยน เขาทุ่มตัวไปนะนั่น เออ เขาก็ยกขาด้วยไง เขาทุ่มตัวน่ะ <laughs> อุ้ย นะ เนี่ย ใครอยากเล่น ใครอยากเล่นบอลน่ะ มาทางนี้เลย ใครอยากเล่นบาสบอลมาทางนี้เลย บาสบอล นั่นน่ะ เด็กบาสบอลนั่นนี่ นั่นน่ะ ยกขาด้วยนะ เขาทุ่มตัว เขาทุ่มตัวนั่นนี่ บาสบอล <laughs> อุ้ย อะไรไปเก่งขนาดนั้นน่ะ FC อยากดูมั้ยเปล่าวันนี้ FC อยากดูไหมว่าอีท่าเนี่ย อีท่าบาสบอลเนี่ย <laughs> โอ้ย ดีดปากจ๋าซะเนาะ <laughs> ขา โอ้ย โอ้ย ดีดปากจ๋าซะเนาะ ขาบาสบอลเนี่ย บาสบอลทำไมขาเดียวใช่ไหม บาสบอลจ๋านี่
เอาขานี่ นี่ มาเร็ว
โคตรน่าเสือ
หนึ่ง สอง
โอ้ย เราเห็นบอลรับได้อะ เก่งขึ้นอย่างนี้